คุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำให้ได้ นั่นก็คือคุณจะต้องให้ผู้คนชื่นชอบคุณค่ะ ครูเก๋จะพูดคำนี้บ่อยมาก ว่าเงินอยู่กับคน ตราบใดที่คุณเอาชนะใจผู้คนไม่ได้ คุณทำให้คนชอบไม่ได้ มันก็ยากเหลือเกิน ที่เวลาคุณให้ประโยชน์อะไรกับเขาไป แล้วเขาจะยินดีจ่ายเงินให้กับคนที่เขาไม่ชอบ ดังนั้นนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต จะมีทักษะเรื่องมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ การเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดี หลายต่อหลายครั้งที่โอกาสที่พลิกชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จ ก็เริ่มต้นจากการที่คนเพียงคนเดียวเข้ามาชอบ ดังนั้นเวลาที่มีใครสักคนชื่นชอบคุณ เขาแนะนำโอกาสดีๆให้กับคุณ คุณได้รับโอกาสนั้น คุณก็จะสามารถต่อยอดโอกาสนั้นๆ จนคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ตามแนวทางที่ควรจะเป็นค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ เราลองมาดูนะคะ วันนี้ครูเก๋มีหลักจิตวิทยา สิบ ข้อ ที่จะทำให้ผู้คนชื่นชอบคุณในทันที เอามาฝากทุกๆคนค่ะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ คนที่หัวเราะ คนที่อารมณ์ดี ย่อมเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้และอยากคบหา เพราะว่าจะทำให้รู้สึกไม่เครียด คุณเคยหัวเราะตามเพื่อนที่หัวเราะไหมล่ะคะ ทั้งๆที่บางทีคุณเบื่อเบื่ออยู่ แต่พอเห็นเพื่อนพูดคุยในเรื่องสนุกสนาน แล้วเขาก็หัวเราะออกมา สิ่งนั้นมันเป็นเรื่องที่แพร่กระจายไปสู่คนรอบข้าง บางครั้งคุณก็หัวเราะตามเขาโดยไม่รู้ตัว และมันก็ทำให้คุณเองก็มีความสุข มีความกระตือรือร้น และก็ตื่นเต้น หายเครียดไปโดยปริยายค่ะ ดังนั้นคุณเองก็จงเป็นคนที่จะแพร่กระจายความสุขและอารมณ์ดีไปกับคนอื่นๆ และให้ผู้คนอารมณ์ดีไปกับคุณด้วยนะคะ ข้อที่สอง คุณต้องเป็นคนที่ฝึกที่จะชื่นชมผู้อื่น มองให้เห็นข้อดีของผู้อื่นค่ะ เพราะว่าการชื่นชมคนอื่น นอกจากจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเองแล้ว ก็ยังทำให้เขาเห็นว่าคุณก็เป็นคนแบบนั้นด้วย คนที่ไม่รู้จักชื่นชมใครเลย แปลว่าคนคนนั้นไม่เคยมองข้อดีของคนเลยค่ะ ดังนั้นถ้าคุณรู้จักชื่นชมผู้คนด้วยความจริงใจ เขาจะรู้ว่าคุณเองเป็นคนที่มองหาแต่ข้อดีของผู้อื่นเช่นเดียวกัน ข้อที่สาม คุณต้องลอกเลียนแบบพฤติกรรมของพวกเขา มีงานวิจัยหลายงานและก็ทฤษฎีในศาสตร์ต่างๆนะคะ ที่ยืนยันว่าการลอกเลียนแบบท่าทางของคู่สนทนาจะช่วยทำให้เขาชอบคุณมากขึ้น โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวค่ะ ข้อที่สี่ คุณต้องเป็นคนเปิดเผยตัวคุณเอง เรื่องบางเรื่องการเปิดเผยตัวเองจะทำให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน อย่างเช่นความลับ หรือว่าข้อผิดพลาดในอดีต มันจะทำให้คนเข้าถึงคุณได้ง่ายขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเขากล้าที่จะเปิดเผยตัวของเขากับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ห้า คุณต้องทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความเป็นกันเอง คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนยิ้มง่าย เป็นคนที่จะทำให้ผู้อื่นเข้าหาได้ง่าย เข้าถึงได้ง่าย การสัมผัสคนอื่นอย่างเป็นกันเอง บางครั้งคุณอาจจะมีไปแตะไหล่บ้าง มีไปตบหลังบ้าง หรือทำให้พวกเขารู้สึกดีกับคุณ แต่ข้อนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าการสัมผัสอย่างเป็นกันเองบางครั้ง หากเป็นเพศตรงข้าม เช่นถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วจะไปสัมผัสผู้หญิง เป็นการปลอบใจด้วยการไปโอบกอด ถ้าแบบนั้นก็จะดูไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นครูเก๋เชื่อแน่ว่าคุณจะนำไปปรับใช้ให้มันถูกกาลเทศะแล้วก็ความเหมาะสมด้วยนะคะ ข้อที่หก คุณต้องเป็นคนเห็นคนอื่นในแบบที่เขาอยากให้คุณเห็น คุณจะต้องไม่ตัดสินคนอื่นในมุมมองของตัวคุณเอง คนทุกคนอยากได้รับการยอมรับ การเห็นด้วย การที่คนอื่นคอยสนับสนุนความคิดเห็นค่ะ การเห็นคนอื่นในแบบที่เขาอยากให้เห็น มันคือการยอมรับในความเชื่อและก็ในตัวตนของเขา ไม่ใช่ว่าเห็นผิดเป็นชอบ เห็นเพราะชอบ เป็นดีเป็นเลิศไปหมด ไม่ใช่การประจบสอพอหรือไม่ใช่การเอาอกเอาใจนะคะ แต่คุณต้องมองให้เห็นลึกๆจริงๆว่ามุมที่เขาต้องการจะสื่อให้คุณเห็นนั้น มันเป็นในแนวทางไหนแบบใดไม่ใช่พอเห็นเขากระทำสิ่งใดลงไป คุณก็ไปตัดสินว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด คุณต้องมองลึกๆว่าเขามีเหตุผลอะไรที่ทำแบบนั้นค่ะ ข้อที่เจ็ด คุณต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส รอยยิ้มจะสร้างมิตรได้ง่ายที่สุดเลยค่ะ มันเป็นการแสดงออกให้เห็นว่า คุณมีความจริงใจ คุณเป็นคนยิ้มง่าย คุณเป็นคนเข้าถึงง่าย คุณจำอะไรไม่ได้เลยที่อ่านข้อความนี้แต่ขอให้คุณจำไว้ว่าสิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือยิ้มให้เยอะๆนะคะ ข้อที่แปด คุณคาดหวังการตอบรับที่ดี ทุกคนมีการคาดหวังการตอบรับที่ดีค่ะ เรามักจะกระทำต่อผู้อื่นจากความคาดหวังของเราเสมอ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าคนคนหนึ่งชอบพูดจาถักถาง ชอบเหน็บแนมผู้อื่น เราก็จะเห็นการกระทำนั้นจากเขาเสมอค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนแบบนั้นนะคะแต่เพราะเราตัดสินไปแล้วว่าคนคนนี้ถ้าเจอหน้าจะต้องพูดจาไม่ดีกับฉันแน่เลย หรือบางคนคุณก็จะชอบบอกว่าเขาหน้าบูดหน้าบึ้งไม่ค่อยยิ้ม ทั้งๆที่บางครั้งเขาอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับคนอื่น แต่พอมาเจอคุณ คุณคาดหวังไว้แล้วว่าคนนี้ต้องหน้าบูด คุณก็เลยทำหน้าบูดใส่เขาก่อน มันก็เลยทำให้เขาหน้าบูดกลับมา เขาก็ไม่ยิ้ม ทีนี้กลายเป็นว่าเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น แต่เพราะคุณไปคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้นต่างหาก คุณเลยได้รับการตอบรับแบบนั้นค่ะ ข้อที่เก้า คุณจะต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน ฝึกที่จะสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน การอารมณ์ขันจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นเสมอค่ะ เพราะคนจะรู้สึกดีแล้วก็ผ่อนคลาย เมื่อรู้สึกว่าได้หัวเราะ หรือว่าได้ยิ้มออกมาได้สร้างบรรยากาศค่ะ และข้อปิดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ คุณจะต้องให้เขาพูดกับตัวเกี่ยวข้องกับตัวเขาเองบ้าง เวลาคุยกันในวงสนทนา ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดแต่เรื่องของตัวเอง คุณเปิดโอกาสให้เขาเป็นคนพูดและคุณเป็นคนฟังบ้าง คนเรามักจะมีแนวโน้มที่อยากจะเล่าเรื่องของตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะ ดังนั้นการที่คุณตั้งใจฟังคนอื่นอย่างแท้จริง บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำได้ คุณจะเป็นที่ประทับใจของเพื่อนอย่างแน่นอน และคุณอาจจะได้รู้บางอย่างที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับคนคนนั้นมาก่อนเลย การที่คุณฟังใครสักคนพูดหรือว่าเล่าอะไรบางอย่าง มันแสดงออกถึงทัศนทัศนคติของเขาว่าเขาเป็นคนยังไงได้ด้วยนะคะ ยิ่งเป็นคนฟังเก่ง คุณจะเป็นคนวิเคราะห์คนเก่ง คุณจะรู้ว่าลึกๆแล้วคนคนนี้เป็นคนยังไง แล้วคุณจะเข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้น สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะมีเทคนิคที่สำคัญที่ดีขนาดไหน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกที่มีทัศนคติที่ดี คุณไม่ได้มีความจริงใจต่อผู้คน สิ่งที่คุณแสดงออกมามันก็จะไม่จริงใจค่ะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องเป็นตัวของคุณเอง แสดงออกด้วยความจริงใจ มนุษยสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สร้างได้ คุณค่อยๆฝึก สิ่งที่ฝึกง่ายที่สุดก็คือรอยยิ้ม ฝึกที่จะยิ้มให้กับผู้คน หรือแม้กระทั่งฝึกที่จะยิ้มให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ้ม มันจะสื่อสัญญาณให้รู้ว่าคุณกำลังมีความสุข เพราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วยเรื่องง่ายๆแบบนี้นะคะ ครูเก๋หวังว่าทั้งสิบข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ และลองนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันดูค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ